ก็เรียบร้อยเดี๋ยวขอ อนุญาตด้วยนะขออนุญาตออกข้างนอกกันครับคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ธกสอำเภอโคกโพชัยขอนแก่นครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวออกมาเบิ่งพี่พี่น้องเขาอยู่ข้างนอกอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องก็กำลังต่อแถวกันเพื่อจะ ตรวจสอบบัญชีเงินจาก รัฐบาลที่เป็นโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับให้พี่พี่น้องๆนะครับชาวอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องเพื่อจะตรวจสอบ ว่าเมื่อคืนนี้นะครับหมายเลข บัตรประชาชนท้ายหมายเลข สี่ห้าหกเจ็ดนะครับหมายเลขบัตรประชาชนกาจะเข้าเงินเนี่ยที่พี่น้องได้ใส่แบบมีประโยชน์กันเลยทีเดียวขอบคุณทางรัฐบาลขอบคุณ และพี่พี่น้องกับคงสิดีอกดีใจน้ำกันนะครับ พี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านนะครับถ้ายังบ่มีเวลาก็ไปสามารถกดได้ทุก เอ ที เอ็ม นะครับ ทุก เอ ที เอ็ม นะครับ บ่จำเป็นต้องมาธกสบ่จำเป็นต้องมาที่ ธนาคารกรุงไทยนะครับไป ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทุกตู้เลยครับสามารถกดเงินได้นะครับพี่น้อง นะครับ อ่ะ คุณแม่คุณแม่ขออนุญาต คุยกับ พี่พี่น้องๆเขาจะเข้าเนี่ยคุณแม่อยู่บ้านไหนครับแม่
บ้านกุหลอบจ้า
อยู่บ้านกุดหลอบเขาตอนนี้โอ้เป็นยังไงครับ น้ำ
น้ำใกล้สิฮอดเขาแล้วค่ะ
ใกล้ที่ฮอดแล้วเนาะท่วมเขาเขาแน่แล้วเนาะน้ำน้ำน้ำซีกำลังจะออกมา
จ้าจ้าจ้าค่ะ จ้าน้ำที่หนุนแล้วค่ะ
กับบ้านสมอคุณแม่ดีใจปานใดครับที่ได้รับเงิน
โอ้ยดีใจ ค่ะค่ะค่ะเพราะได้มา ซื้อข้าวกิน
เนาะครับอ่า
จ้าน้ำท่วม
อ่าคุณแม่ดีใจก็ดีอกดีใจน้ำคุณแม่น้ำพี่พี่น้องสุผู้สุคนคุณแม่เอ่อได้รับเงินหนึ่งหมื่นบาทจากท่านทางรัฐบาลคุณแม่ใส่ประโยชน์อันใด
จ้า จ้า กะสิมันใส่ซื้อเขาก็สิซื้อถ้าแม่น้ำมาตกก็ซื้อปุ๋ยใส่เขาละค่ะ
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆ
จ้า จ้า
ถูกต้องแล้วครับที่รัฐบาลเพิ่นช่วยเหลือพี่ๆน้องๆของเฮานะครับคุณแม่ขอบคุณทางรัฐบาลจังหน่อยด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณทางรัฐบาลแทนพี่น้องชาวประชาชนของเฮานะครับ ผมฉลวยรายงานอยู่ที่ธกส อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ เดี๋ยวมีสถานการณ์ใดเดี๋ยวผมจะรายงานให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮาให้ได้รับทราบกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณนะครับพี่น้องครับขอบ สวัสดีมีความสุขกันนะครับ